เอาละครับ สวัสดีครับผมแล้วกับ Chucky Shock Channel วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox Ro-Ghoul แล้วก็มาเล่นใหม่กันทั้งหมดเลยนะครับ มีเสียงไอหรือเสียงอะไรก็ขออภัยนะครับ ไข่ โอเค แล้วประเด็นคือแมวบ้านผมมันเยอะ มันไม่ใช่แมวผม มันเป็นแมวยาย โอ้โห สู้ไม่ได้นะครับ สู้ไม่ได้ เราต้องสู้กับ ซี ซี จี เท่านั้น โอ้ย นี่นะครับ อัปเดตไป ที่มันไม่น่าอัปเดต อย่าไปสนใจตะกี้เลย เจอแล้ว first class ป่ะเนี่ย โห ไม่ใช่ first class ตกใจ ยุงกัดไอชิบหาย จืดจุก โอ้ไวไวมาก เล่นใหม่ทั้งหมด ชีวิตมันเป็นแบบนี้ โอ้โห สายโหดแล้ว มิด มิดเลดโอ้โห เดี๋ยวผมมา ผมอยากรู้ว่า ไอ้นี้มันใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ ไอ้ น้องละจอน กินขนมปังครับ อืมอร่อย แซ่บๆ คนสร้างเกมนี้ก็ดีเหลือเกินจืดจืดเจาะจืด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 เจาะ แป๊บอุ้ยไม่ใช่เฮลไม่ใช่เฮลไม่ใช่เฮล ทำผิดทำผิด ใครตัดต่อเป็นก็มาบอกผมด้วยแล้วกันผมนี่มากทำอะไรไม่เป็นเลยขออภัยนะครับหยาบล่วงหน้านะครับ เจ้า แปวแววแปวแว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 ว สาธุขอให้มันได้ด้วยเถิด เขาได้เว้ย มาแล้วอีกรหัสหนึ่ง เขาซื้อไปแล้วเดี๋ยวเขาเดินมาเลยก่อน คนหล่อมาแล้ว ซื้อเสื้อพี่เขาด้วยแล้วกัน มาหาพี่เขา พี่เขารออยู่นู่น เดี๋ยวกูตบแกงแบงไอ้สัตว์ แกงแบงรู้จักว่าแกงแบงเออมาดิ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  พามาหาน้องกูนะเออแกงแบงไปหนึ่งที โอเคขอบคุณครับพี่ครับ เฮ้ยพี่นี่เก่งจังเลยโอ้โหสุดยอด พี่ผมขอฆ่าพี่ได้ไหมได้เลยเนาะฆ่าไป ฆ่าได้นะ <laughs> เถื่อนดีแบบโอ้โห โอ้โหพี่เจ็บ เจ็บพี่เจ็บ เจ็บดึกเจ็บเจ็บสองเจ็บสี่เจ็บสามยี่สิบเอ็ด ตัดไป เรียบร้อย เดี๋ยวกูตกกลางแบงเลยน่าจะบอกให้ กูตกแกงแบง เออ ขอบครับ อันนี้ก็คือรหัสผมอีกรหัสนะฮะโอเค โอ้โหก็จะตาย ตัวนี้พี่กินไปเลยครับพี่ เอออย่าอย่าอย่าฆ่าน้องกู โหมาดูลำบากว่ะ นี่ไง แตกสองแตกสอง แตกสองสวยพี่สวย เฮ้ยเดี๋ยว ตีกูตายแล้วนะไอ้เจ้าหน้าที่ซีซีจี กูไอ้กากเอ้ย เปลี่ยนมาเล่นรหัสคุณเลย ออกครับผม โอเค สวัสดีก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ครับ บาย